สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอกบุญ แชนแนล วันนี้แอดมินจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่อง ใครซวยไม่เลิก สิ่งที่ควรรู้ 10 จุดอัปมงคล ที่ผิดหลักฮวงจุ้ยบ้าน ให้รีบแก้ไขด่วนค่ะ คุณผู้ฟังคะ เรามาเช็คกันหน่อยค่ะว่า บ้านใครที่ฮวงจุ้ยเข้าข่ายสุ่มเสี่ยง ดัง 10 ข้อต่อไปนี้บ้าง นั่นหมายถึงว่าเงินทองของคุณกำลังจะรั่วไหล แต่อย่าเพิ่งตกใจ เพราะว่าวันนี้ บอกบุญ แชนแนล มีวิธีแก้ไขมาฝากค่ะ จุดที่ 1 คือ มีแหล่งน้ำอยู่กลางบ้าน ที่บ้านของคุณมีแหล่งน้ำอยู่ตรงจุดกึ่งกลางของบ้านหรือเปล่า เช่น ห้องน้ำ ตู้ปลา อ่างน้ำพุ บ่อน้ำ ถ้ามีแล้วตั้งอยู่บริเวณจุดศูนย์กลางของบ้าน ถือว่าไม่ดีมากๆนะคะ เพราะว่าความชื้นที่สะสมจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพและโชคลาภของคุณค่ะ ทำให้มีเหตุที่จะต้องเสียเงินอยู่บ่อยๆ วิธีแก้ไข ถ้าเป็นสิ่งของที่สามารถทำการเคลื่อนย้ายได้ ก็ให้เคลื่อนย้ายออกไปจากบริเวณจุดศูนย์กลางของบ้าน ถ้าเป็นห้องน้ำก็ให้นำม่านหรือมู่รี่ติดหน้าประตูห้องน้ำไว้ ปิดฝาชักโครก ปิดประตูห้องน้ำเอาไว้ตลอดเวลานะคะ และแนะนำให้นำกระถางต้นไม้ประเภทไม้ใบไปตั้งไว้ในห้องน้ำ ให้ตักเกลือใส่ถ้วยเล็กๆ แล้วนำไปวางไว้ด้านข้างชักโครก เพื่อดูดกลิ่นและความชื้นค่ะ จุดที่ 2 ตั้งหิ้งบูชาเหนือขอบประตู ตำแหน่งที่เหมาะกับการตั้งหิ้งบูชา คือบริเวณที่ค่อนข้างเงียบสงบ และต้องตั้งในที่ที่มีผนังทึบตัน หรือให้หลังหิ้งพระมีที่พิงอันมั่นคงแน่นหนา การตั้งหิ้งบูชาไว้เหนือขอบประตู ถือว่าเป็นจุดเสีย เพราะบริเวณนั้นจะมีคนเดินผ่านไปมา มีพลังงานการเคลื่อนไหว จะส่งผลเสียต่อพลังงานศักดิ์สิทธิ์ ทำให้ผู้ที่อยู่อาศัยมีแต่ความเสื่อมถอยมากกว่าความเจริญค่ะ วิธีแก้ไข ควรย้ายมุมจัดตั้งหิ้งบูชาไปไว้หลังผนังด้านอื่น และควรให้หิ้งบูชาหันหน้าไปทางประตูหน้าบ้าน จึงจะมีผลดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการทำมาค้าขายนะคะ จุดที่ 3 เตียงนอนอยู่ใต้คาน ไม่ควรวางเตียงนอนไว้ใต้คาน เพราะถือว่าเป็นจุดที่ไม่ดี จะมีพลังงานกดทับจากคาน จะส่งผลต่อสุขภาพ ทำให้ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง เจ็บป่วยได้ง่าย อาจปวดศีรษะและแน่นหน้าอกได้บ่อยๆ คู่สมรสมักจะเกิดความไม่ลงรอยกัน มีการทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่ตลอดเวลา และจะมีผลมากที่สุด หากคานมีขนาดใหญ่ และอยู่ห่างจากตัวเราไม่เกิน 2.5 เมตรค่ะ วิธีแก้ไขควรย้ายเตียงไปอยู่ในตำแหน่งอื่น ให้พ้นจากคานนั้น หรือหากไม่สามารถทำได้ ให้ตีฝ้าปิดคานนั้นเสีย หรืออาจจะใช้ผ้าผืนใหญ่ขนาดเท่ากับความกว้างของเตียง ปิดเหนือเตียง เพื่อไม่ให้เห็นคือคานนั้น และเป็นการกระจายพลังงานที่กดทับของคานให้ลดน้อยลงได้ค่ะ จุดที่ 4 คือเสาไฟฟ้าที่ตั้งอยู่หน้าบ้าน หากว่าบ้านของคุณมีเสาไฟฟ้าตั้งอยู่ตรงกับหน้าบ้านพอดี ถือว่าเป็นลักษณะที่ไม่ค่อยดีนัก ทำให้บ้านของคุณขาดพลังความสมดุล มีผลให้สภาพจิตใจไม่ปกติ และมักจะออกอาการโมโหเกลี้ยกล่อมง่ายอยู่เสมอ ทำให้ขาดโชคลาภ หากมีเสาไฟฟ้าแรงสูง อยู่ด้านหน้าบ้าน หรือด้านข้างของบ้าน พลังงานของคลื่นไฟฟ้าก็จะส่งผลต่อระบบเลือดภายในร่างกาย ทำให้เลือดหนืด เม็ดเลือดอาจผิดปกติ เกิดโรคที่หาสาเหตุไม่ได้ หรือโรคเรื้อรังค่ะ วิธีแก้ไข ให้หาลูกแก้วคริสตัลหรือโมบายมาแขวนที่หน้าประตูบ้าน เพื่อช่วยสะท้อนและกระจายสิ่งที่ไม่ดีให้ออกไปจากบ้าน และไม่ควรนอนในห้องที่อยู่ใกล้กับเสาไฟฟ้า ให้ปลูกต้นไม้ให้สูง แล้วก็บังเสาไฟฟ้าไว้ หรือติดธงชาติให้โบกสะบัดพัดพลังงานให้กระจายค่ะ จุดที่ 5 หันหัวเตียงติดกับห้องน้ำ การตั้งหัวเตียงไปชิดกับผนังด้านที่เป็นห้องน้ำถือว่าไม่ดีอย่างยิ่งนะคะ และถ้าจุดที่ตั้งของชักโครกตรงกับหัวเตียงด้วยแล้ว ยิ่งไม่ดีอย่างมาก เพราะจะทำให้ผู้อยู่อาศัย มีอารมณ์แปรปรวนง่าย อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย ถ้าห้องน้ำไม่มีแดดส่องถึง จะทำให้เป็นโรคภูมิแพ้ หอบหืด โชคลาภก็พลอยหดหายไปด้วยค่ะ วิธีแก้ไขควรย้ายหัวเตียงให้หันไปทางอื่น หากไม่สามารถหันไปได้ ให้ทำฉากกั้นขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง เพื่อให้เตียงอยู่ห่างจากผนัง และไม่ได้ยินเสียงในห้องน้ำ รวมทั้งป้องกันความชื้นที่ส่งมายังศีรษะของเราเวลานอนด้วยนะคะ จุดที่ 6 ตั้งโต๊ะทำงานหันหลังให้ประตู หากบ้านของคุณเป็นทาวน์เฮาส์ ตึกแถว หรือคอนโดมิเนียม ทำเป็นสำนักงาน การจัดวางโต๊ะทำงาน อย่าตั้งโต๊ะทำงานโดยที่เมื่อนั่งทำงานแล้ว หันหลังให้กับประตู เพราะจะทำให้ไม่สามารถทำงานได้อย่างราบรื่นนะคะ วิธีแก้ไขคือ ควรย้ายมุมโต๊ะใหม่ หรือหากระจกเงามาติดไว้ข้างหน้า ให้ส่องไปทางด้านหลัง ให้เห็นประตูเปิดได้ หากเป็นไปได้ควรย้ายโต๊ะทำงาน ให้อยู่ในลักษณะหันข้าง หรือหันหน้า ให้เห็นประตูจะดีกว่านะคะ จุดที่ 7 กระจกร้าวในบ้าน คุณผู้ฟังคะ ลองตรวจสอบภายในบ้านของเราดูว่า มีกระจกบานใดที่มีรอยร้าว รอยแตก รอยบิ่นหรือไม่ เพราะกระจกดังกล่าวถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีนัก เพราะว่าจะทำให้ความสัมพันธ์ของคนในบ้าน จะมีแต่ความร้าวฉาน ไม่รักใคร่ปองดองกัน จะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่เสมอ บ้านไหนที่มีการทะเลาะกัน โชคลาภ การเงินก็จะหนีหายไปหมดค่ะ วิธีแก้ไขคือ ควรเปลี่ยนกระจกที่มีรอยร้าวให้เอาไปทิ้งค่ะ หรือผนังปูนที่มีรอยร้าว ควรซ่อมแซมให้เรียบเนียนด้วยเช่นกันนะคะ ต่อไปจุดที่ 8 ตึกอกทะลุ บ้านใครที่เป็นตึกแถว หรือบ้านใครที่มีประตูเข้าออกตรงกันทั้งทางด้านหน้าและด้านหลัง จะเป็นลักษณะที่ไม่ค่อยดีนัก ตามหลักฮวงจุ้ย พลังงานโชคลาภที่เข้ามาในบ้านจะออกอย่างรวดเร็ว ไม่สามารถกักเก็บไว้ได้ พลังงานร้อนเย็นจะมีความแปรปรวน เสียความสมดุล ทำให้ทำมาค้าขายไม่รุ่ง ได้เงินมา หรือมีโชคลาภผ่านเข้ามา ก็จะผ่านออกไปได้อย่างรวดเร็ว และมีเหตุให้จ่ายเงินเกี่ยวกับการเจ็บป่วยของคนในบ้านอยู่เสมอค่ะ วิธีแก้ไขก็คือ ควรเปิดประตูด้านเดียว หรือหาฉากกั้นบังไม่ให้ประตูทั้งสองด้านมองเห็นกัน หรือหาตู้มากั้นให้ประตูหลังเหลือเพียงครึ่งหนึ่งของประตูหน้าค่ะ จุดที่ 9 เปิดประตูหน้าบ้านแล้วเจอห้องน้ำ บ้านใครที่เปิดประตูเข้าไปในบ้านแล้วตรงกับห้องน้ำพอดี เชื่อว่าจะมีการเสียเงินเสียทอง เงินที่หามาได้ก็จะไหลลงชักโครกไปหมดค่ะ วิธีแก้ไขก็คือ ให้ปิดประตูห้องน้ำตลอดเวลา ทำห้องน้ำให้สวย สะอาด หอมสดชื่น จะทำให้เปลี่ยนจากการเสียเงิน เรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง เป็นการเสียเงินในเรื่องที่เราต้องการเสีย หรืออาจจะหาฉากมากั้นไว้ ไม่ให้เห็นห้องน้ำค่ะ จุดสุดท้าย จุดที่ 10 คือสระหลังบ้าน บ้านใครที่มีสระน้ำอยู่หลังบ้าน จริงๆแล้วสระน้ำควรอยู่หน้าบ้านนะคะ หรืออยู่ด้านขวาของบ้าน เมื่อมองจากถนนไปยังตัวบ้าน ซึ่งเป็นตำแหน่งของมังกรที่ควรจะกระตุ้นให้มีน้ำหรือมีการเคลื่อนไหว ซึ่งเชื่อว่าจะนำพาโชคลาภมาให้ผู้ที่อยู่อาศัย แต่หากมีสระน้ำ แม่น้ำ ทะเลสาบอยู่ด้านหลังบ้าน จะทำให้มีแต่เรื่องเสียเงินตลอดเวลา ทั้งนี้ทั้งนั้น รีสอร์ทหรือโรงแรม ไม่มีผลกระทบด้านนี้ เพราะเราไปเที่ยวไม่นาน และพร้อมที่จะจ่ายเงินอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นบ้านที่อยู่ประจำควรรีบแก้ไขนะคะ ซึ่งวิธีแก้ไขก็คือ ให้ถมสระน้ำให้เรียบร้อย ปรับเป็นพื้นที่เรียบหรือเนินดิน หากไม่สามารถถมได้ ให้ทำกำแพงปูน หรือกำแพงไม้ หรือกำแพงต้นไม้ที่มีความสูงกว่าศีรษะของเรา กั้นระหว่างสระน้ำกับตัวบ้านนะคะ คุณผู้ฟังคะ นี่ก็คือสิ่งที่เราควรรู้เกี่ยวกับหลักฮวงจุ้ยของบ้าน สิ่งไหนที่ดีแล้วขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป แต่สิ่งไหนที่ไม่ดีก็ควรแก้ไขนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ นี่ก็คือสาระน่ารู้ที่ช่องบอกบุญ แชนแนล ได้นำมามอบให้กับทุกท่านในวันนี้ แอดมินหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านไม่มากก็น้อย ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ หากคุณผู้ฟังชื่นชอบเนื้อหาสาระเกี่ยวกับต้นไม้มงคล ความเชื่อและสุขภาพ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านร่ำรวยสุขภาพ มีความสุขทุกๆท่าน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ